ตัวนี้อายุเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ5 เดือนครับ
เสานมหมดนะครับเนาะ
เมียนครับ
ราคาครับ
5,900 บาทครับ สวัสดีครับ
5,900 มือนี้บอกไงว่ามีงวดหลักพัน
เมียนครับ
หลายตัวพอไหมนะครับวันนี้มีงวดทำมาจากตัวครับวันนี้
เมียนครับ เอามานี่ก็เกือบ50ตัวอยู่ครับ
พี่น้องครับราคางวดมือนี้ราคาเบาๆเลยเนาะเกือบ50ตัว
ครับ เมียนครับ
มีตัวหนึ่งส่งขายไปแล้วแม่ท้อง
เมียนครับ รอส่งครับ
ส่ง รอส่งขายไปแล้วตัวนั้น
ขายไปด้านคุณทศครับ
20,000 กว่าบาท
ครับ
ส่งฟรีพอมันครับ
ส่งฟรีพร้อมครับ
ไปเบื้องตัวแรกแห่งหมาครับที่นี่ครับ
ครับ ตัวแรกแหกหมัน ผูน้อยเลยครับนี่
ผูน้อยเบาๆเอาบ่อน้ำหาดนะครับเนาะ
เนียนครับ <laughs>
เอาพี่น้องครับเพนว่าตัวนี้เป็นง้อผูน้อยครับพี่น้องครับราคาเบาๆพี่น้องครับเพื่อได้เอาไปขุนเอาไปเหรียญเอาไปเลี้ยงต่อเนาะ ตัวนี้อายุเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ5 เดือนครับ
เสานมหมดนะครับเนาะ
เมียนครับ
ราคาครับ
5,900 บาทครับ
5,900 บาทแต่ในค่าผสมกับ 3,000 แล้วเนาะ
<laughs> ครับ
อีก 3,900 นี่ก็อันอีก 2,900 นี่คือเป็นค่าเลี้ยงนะครับเนาะ
ครับ
เอาพี่นะครับตัวผูน้อยนี่ห้องไว้ 5,900 บาทพี่นะครับนี่คือราคาห้องก็ซื้อราคาเสืออีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ไปเรื่องตัวต่อไปนะครับ
เอาตัวต่อไปเอาหลักพันคือกันได้ครับนี่
หลักพันก็มีอีก
แม่นครับแม่สาวน้อยหัวโล้นแดงๆหัวโล้นธรรมชาติครับตัวนี้
ตายพี่น้องครับ หลัก ตัวนี้แม่สาวน้อยหัวหล่นแดงๆหล่นธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นสาวน้อยจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ประมาณ6-7 เดือนแหละครับ
6-7 เดือนเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยอายุ 6-7 เดือนพี่น้องครับตัวนี้หล่นธรรมชาตินะครับเนาะคลิปหูดำเครื่องเพชรดำนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ราคาครับ
9,500 บาทครับตัวนี้
9,500 บาทพี่น้องครับ
ครับ
เป็นราคาถือเนาะชุดเบาๆเนาะพี่น้องครับตัวนี้ห้องไว้9,500 บาทเป็นแม่สาวหน่อยครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะโอเค
ต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับ
อยากให้มันเย็นหลังกินซีเคฟอร์ดมีครับวันนี้ <laughs>
<laughs> แม่ลูกครับลูกตัวเมีย
เอาพี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวเมียเนาะ วันนี้ว่าเบื้องตัวต่อไปเป็นเบอร์ที่3นะครับวันนี้
เบอร์ที่สาม
อันนี้มื่นต้นๆนะครับ อ่ะตัวนี้แม่นี่ครับกับลูกตัวเมียนะครับเนาะ
เมียนครับลูกตัวเมีย
ป้าดเถอะครับลูกเขาเก่งอยู่นะครับเนาะว่ามันเกินแม่เขาอยู่แล้วครับผมเบิ่งแล้วนะครับอันนี้แม่ท้องว่างแล้วนะครับตัวนี้
เมียนครับ
พี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูงประมาณ125ครับ
125เนาะ
ครับ
ครับแต่ว่ามันมีติ่งอยู่บอกเตือนตีมิมันนี่เนาะนะครับ
ครับ
อยู่หางนี่แต่ว่าเป็นตำหนิดอกพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับ
หมดซักคือ ไพ่พยานนะครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับอันนี้เป็นห้อยขีดตาไพ่พยานเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ราคาได้ครับนี่
16,000 บาทครับ
16,000 บาท
ครับ
คนมาตีโดดพี่น้องนะสิ่งวันนี้นะครับ16,000 บาทเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ ครับ
นะครับเรียกอีกว่าเกิน3 เดือนกันเลยซึ่งนะครับบอกสิค่าเดียวกันเลยซึ่งครับเรียกง่ายๆนะพี่น้องครับ
ตัวนี้แม่ลูก
ราคามินิเลยนะครับเนาะ
ครับ <laughs>
ตกใจว่ามันเหยียบหางมา เอ้าไม่มันตัวต่อไปพี่น้องครับ เป็นแม่
แม่ลูกคือกันครับนี่
ลูกตัวแม่
แม่นครับ
แต่ว่าแม่นี่เป็นแม่สูงอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับเป็นลูกแรกครับ
ลูกตัวแรกพร้อมนะครับพี่น้องครับ แม่นี่สูง140ฮอดป่ะครับใส่หาฮอดป่ะนี่
ครับประมาณนี้แหละครับ140ครับ
พี่น้องครับตัวนี้แม่ลูกตัวแม่นี่มัน140เนาะแต่ว่าลูกเขากับตัวดีนะครับเนาะครับ
ครับ ครับ
แข้งขาแข็งแรงดีพี่น้องครับแต่ว่ามีร่องรอยการเป็นลำปีแต่ว่าหายแล้วพี่น้องครับ
ครับ
เบิ้งทรงนะครับมันบ่น่าจะแม่นแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนี้แม่ท้องว่างนะครับตัวนี้
แม่นครับท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเดี๋ยวโทษนะครับตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับตัวนี้สูง140บวก
ครับ
ลูกกับตัวแม่ราคาครับวันนี้
23,000 บาทครับ
23,000 บาทเนาะเป็นราคาติดเนื้อเลยเนาะ
ครับ ครับ
พี่น้องครับว่าไงมาเป็นได้ความสดพี่น้องครับก็คือแม่ลูกตัวแรกพร้อมพี่นะครับแล้วก็ลูกตัวแม่พร้อมครับ
3,000 บาทครับ
23,000 บาทครับพี่น้องครับมื้อนี้ไม่ได้ราคาเบาๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เขานี่
อันนี้แม่ท้องนะครับ
แม่ท้องครับ
ครับ
หัวโล้นธรรมชาตินะครับตัวนี้
แม่นครับ
พี่น้องครับตัวนี้ผมว่าแม่ท้องโล้นธรรมชาติพี่น้องครับเป็นหนาที่มีเลือดเล่เนาะมันป่ะครับ
แม่นครับ
พี่น้องครับคล้ายๆว่าเป็นเล่มันนะตรงนี้นะครับตัวนี้ผสมตัวอะไรไปเนาะครับว่าตัวนี้
ครับ ตัวนี้ผสมพริกแดงครับ
ผสมพริกแดงเนาะ
แม่นครับ
ผสมมาจากมือครับว่าตัวนี้
ตัวนี้มัน7 เดือนกว่าแล้วครับสิเข้า8 เดือนแล้วครับ
ผสมพริกแดงมา7 ถึง 8 เดือนเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับราคาครับตัวนี้
26,000 บาทครับ
26,000 บาทนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับอันนี้คือราคาถือครับพี่น้องครับทอง7 เดือนแต่ความกินน่องเลย
ครับ
ตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่นะครับสมบูรณ์ดีอ้วนดีพี่น้องครับตัวนี้เป็นเล่มันนะครับ27,000 บาทผสมพริกแดงไว้ปะ
ครับ
ตัวต่อไปพี่น้องครับงวดไหลพี่น้องครับต้องขอโทษเธอบางทีอาจจะเร็วเกินไปแต่ว่าเดี๋ยวมาหาไอแล้วเดี๋ยวไอแล้วสามารถให้เบิ้งได้ทีละตัวครับพี่น้องนะครับ
พูดไกลๆ
เอานะครับไปเบิ้ง
ตัวต่อไปก็เป็นแม่ท้องนะครับ
ต่อไปเป็นแม่ทองเนาะนะครับ อันนี้พันยังครับตรงที่
อันนี้สิเป็นพันธุ์ แองกัสผสมเพื่อกันล่ะครับนี่
แองกัสผสมเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ เอาพี่นะครับตัวนี้
เป็นสาวท้องแรก
เป็นแม่สาวทองแรกเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงว่าเท่าไหร่ครับว่าตัวนี้
ตัวนี้สูงประมาณ130ครับ
ประมาณ130นะครับเนาะตัวนี้เป็นแม่สาวทองแรกครับอาจจะมีเลือกแองกัสแบงกัสหรือว่ากิวกับโบลูละ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่าเป็นประมาณทรงนี้เนาะเป็นงวดดำเกรดพรีเมียมเนาะเป็นเนื้อพรีเมียมเนาะนี่นะครับ
แม่นครับ
ทองจะได้ครับงวดตัวนี้
ตัวนี้ท้องจะ8 เดือนแล้วครับ
ผสมยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมตัวแล้วครับโคมตัวแม่นครับ
ผสมโต บามันแดงมาเนาะ
โคมแม่นครับ
ราคาครับ
15,000 บาทครับ
15,000 บาท
ครับ
ประกันทองอีกนะครับเป็นบ้านี่
ครับรับประกันท้องครับนมไข่แล้วล้อมือกินต้มน่องเลยครับนี่
โอ้ พี่น้องครับราคาถือครับพี่น้อง15,000 บาทพี่น้องครับประกันทอง7 เดือนอยู่นี่ครับตัวนี้
ครับ
ป๊าดพี่น้องครับราคาถือครับเนาะ
ตัวนี้78 เดือนแล้วนะครับ
7แต่เขาไปได้แล้วนะครับ
แม่นครับ
ราคาสมมุตินี่เนาะราคาพี่น้องมีเงินมาเหมาเอาหมดนี่พี่น้องครับ
<laughs> อันนี้เป็น
ว่ามัน ซื้อหมดนี่
แม่ลูกนะครับ
บ่กี่แสนนะครับเนาะอยู่นี่
แม่นครับ
อ่ะวันนี้มาเบิ่งตัวต่อไปครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
แม่นี่แม่ใส่ไงขึ้นมาหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงว่าเท่าไหร่ครับแม่เขานี่ครับ
ตัวนี้สูงประมาณ140ครับ
ตัวนี้สูงประมาณ140เนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แต่ว่าลูกเขาก็ถือว่าลำโตยาวดีนะครับเนาะอายมันบ่ครับ
ครับ ครับแม่นครับ
แม่นี่มันได้รู้ตัวครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกที่3ครับ
ที่สามเนาะแม่ทองวางทำเนาะ
ครับ แม่นครับ
พี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แม่ทองวางครับตัวนี้ราคาได้ครับ
25,000 บาทครับ
25,000 บาทแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่นครับ แม่นครับ
สมัยกี้ว่าตั้งก็37,000เนาะ
ครับ
ถือลงเป็นหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับตัวนี้เฝ้าซื้อพี่น้องครับว่ามีขาดทุนหนังสือว่าตัวสินะครับพอได้แม่ลูกลูกตัวแม่พร้อมนะครับ ไปตัวต่อไปตัวไหนครับ
พี่ก็ได้ครับนี่ แม่สาวเลยนะครับพี่ สาวสวยๆเลย
แม่สาวสวยๆเนาะ
ตัวนี้ว่าต้องจูงกันเลยครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้มองตัวต่อไป
นี่ครับเอาตัวนี้ก้อนครับนี่อ่ะ
เอาตัวไหนก่อน
นี่ครับ
เอาตัวนี้
อันนี้ก็ได้ครับตัวนี้บ่ต้องจูงก็ได้ครับ
ตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้เป็นแม่สาว
แมนครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ12-13 เดือนนี่แหละครับเขา
12 ถึง 13 เดือนเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเนื้อหนังเม็ดสีดีนะครับเนาะ
แมนครับเนื้อหนังดีครับ
เม็ดสีแดงเข้มคลิปหูดำเครื่องเพชรดำแข้งขากันใหญ่พอดีพอดีพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
คือว่าไงอนาคตดีตัวนี้ครับอนาคตไกลพร้อม
ครับ
แม่สาวหน่อยตัวนี้ว่าราคามันเท่าไหร่ตัวนี้ครับ
23,000 บาทครับ
23,000 บาทเนาะ
ครับ
ท่านถ้าผู้ใดเด็กง่วงงามเป็นแม่บอกคณะทุนหน่อยซื้อตรงที่ไปเรียนครับตัวนี้อนาคตไกลครับตัวนี้ครับ
ครับ
มาเบิ่งตัวต่อไปที่นี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยเนาะ
แม่นครับสาวน้อยครับนี่นอกใหญ่ๆครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากระดูกหมูครับมันว่าครับพิเศษ
ครับนอกใหญ่ๆท้ายงามๆ
คืองัวจังสี่ถึงมันให้กล้ามเนื้อหลายเนาะ
ครับ
คือมันจะเป็นงัวที่บ่กระดูกใหญ่แต่ว่าให้เนื้อมาเต็มนะครับก็คือกล้ามเนื้อเสียหลายนะครับเพราะว่าเขาบ่จำเป็นต้องเอาไปใส่โครงสร้างเขาก็ไปเห็นกล้ามเนื้อได้เพียงครับตัวนี้ครับเป็นงัว ที่มีแต่กล้ามเนื้อพี่นะครับกระดูกบ่ใหญ่ปานไหนราคาครับตัวนี้
ตัวนี้25,000 บาทครับ
25,000 บาทเนาะ
แม่นครับ
ราคาเนื้อสิบ่ได้หลายก็อยู่ครับตัวนี้
ครับ
25,000 บาทพี่นะครับตัวนี้เป็นแม่สาวหน่อยกระดูกหมูครับ
ครับ ครับหนาดีครับ
หนาด้วยอ้วนนะครับเนาะเพราะไงว่าตัวมันสิเนื้ออะไรก็ทุกตัวพี่นะครับเพราะมันไม่ได้มาสั่งโค้งสั่งครับตัวนี้ใส่กันเหมือนเลยพี่น้องครับ
ครับ จุงมาเป็นไปไหนได้ยินนี่ก็ได้
อ่ะก็เบิ่งตัวต่อไปครับมันจะเป
ครับตัวต่อไปก็เป็นสาวน้อยครับแดงๆครับ
็นแม่สาวหน่อยนะครับเนาะ แม่สาวหน่อยสีแดงคือนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นี่ อายุวันจักเดือนครับตัวสิ
ตัวนี้ประมาณ1 ปีครับ
ประมาณปีกว่าเนาะแต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
คลิปหูดำพี่น้องครับแข้งขากระแดงพี่น้องครับแล้วก็เครื่องเพชรกระดำเนาะ
ครับ ครับ ทำเขาหัวโล้นแล้วครับ
เคสเขาเรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ราคาครับตัวนี้
ตัวนี้15,000 บาทครับ
15,000 บาทเนาะแสดงว่าเป็นจุ่มงัวนี่คือรอบนี้คือเป็นที่เอาราคาหมื่นกว่ามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ แม่นครับแม่นครับ แดงๆสาวๆก่อนครับ
ครับเดี๋ยว
ขัดจีมีช่วงแม่ท้องหลังกลางๆหลังๆครับ
ครับแม่ทอง
ถูกๆกับมีครับแม่น
ยังสีมีเบิ่งกลางๆเนาะแต่ว่าว่าไงของถืออยู่ไทยๆนะครับมื้อนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่ะมาเบิ่งตัวต่อไปครับทีนี้ ตัวนี้อนาคตไกลนะครับให้เขาแล้ว
ตัวนี้ ครับ แม่นครับ
ตัวนี้ลูกตัวนี้นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตเนาะ
แม่นครับ
อายุครับผม
ตัวนี้10 เดือนครับ
อายุประมาณ10 เดือนนะครับตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยลูกสาวช็อกโกแลตอายุ10 เดือน
ครับ
เห็ดเขาแล้วเนาะเชื่อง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 นะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ ครับ
สีดีนะครับ สีดีนะครับ แล้วก็สีแดงเป็นมะขามนะครับ ราคาครับมื้อนี้
20,000 บาทครับ
เอาเท่าไหร่ครับมื้อนี้
20,000 บาทครับมื้อนี้
20,000 บาทเนาะ
ครับ
ว่าไงว่าเราจะเอา21,000 บาทแล้วได้ห้องเอา20,000
<laughs>
บาทก็พอ
เนียนครับ
ตกขมะแล้วพี่น้องครับเอาให้ถึกๆไปเลยมื้อนี้
<laughs> รอบนี้เอาถูกๆเลยครับ
พี่น้องครับมื้อนี้บางเทื่อผมอาจจะเฮ็ดคลิปเร็วแต่พี่น้องอาจอยากจะเบิ่งหน่อยว่าเบิ่งอยู่ฟาร์มเนาะเพราะว่าอย่างตีพี่น้องเห็นแล้วมันจะได้งัวเขาทุกมือ
ครับมาเบิ่งหน้าฟาร์มได้เลยครับ เนียนครับ
แล้วก็มือหนึ่ง50กว่าโตพี่นะครับแล้วก็ขายดีก็มูอยู่นี่ครับพี่น้องครับอ้าวโตต่อไปตัวนี้เป็นแม่สาวอีกนะครับตัวนี้
<laughs> ครับ แม่สาวพร้อมผสมครับตัวนี้
แม่สาวพร้อมผสมเนาะ
ครับ
อายุครับประมาณ
อายุประมาณ16-17 เดือนครับ
17 เดือนเนาะต่อตัวนี้ท้ายสูง145บวกครับนะครับตัวนี้
แม่นครับ
บวกลบเนาะ 140บวกลบคลิปหูดำพี่น้องครับ
ครับ
แล้วก็ เครื่องเพศดำเลยครับ ก็คือเป็นง้อโบดเนาะ
ครับ
ราคาครับตัวนี้
21,000 บาทครับ
21,000 บาทเนาะพี่น้องครับเป็นง้อใส่ไงพี่น้องครับ แต่ว่าราคาถึงได้21,000 บาท อันนี้คือราคาห้องราคาซื้อขายราคาหนึ่งครับ อันนี้ตัวต่อไปครับอันนี้
ตัวต่อไปนี่เป็นแม่ท้อง7 เดือนนะครับ
แสดงว่านี่ต่อไปเขาสู่
แม่นครับเขาหมูดแม่ท้องครับ
หมดแม่ทองเนาะ อันนี้ขายดีก็มูคือแม่ทองขายง่ายก็มูเนาะตัวนี้แม่ทองผสมตัวอะไรไปเนาะครับว่าตัวนี้
ครับ ตัวนี้ผสมมา KF 68ครับ
มันนี้แค่68เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ครับทองแรกครับตัวนี้ข้างในนี่
ท้องแรกครับสาวท้องแรก7 เดือนครับ
แม่สาวท้องแรกอายุ7 เดือนเนาะกับเค68ทำเนาะ
ครับ แม่นครับ
ตัวนี้สูงแรงว่าตัวนี้
ตัวนี้สูง140บวกอยู่หรอกครับ
140บวกเนาะราคาครับ
ตัวนี้26,000 บาทครับ
26,000 บาทเนาะ
ครับ
ง่วง140บวกครับพี่น้องครับหลักผสม
ครับ
KF68 พี่น้องครับตัวนี้ราคา
แม่นครับ
26,000 บาทเนาะ ราคาพอฟังถูกตัวเลยครับอยู่นี่นะครับบ่เกินเนื้อพี่น้องครับเราก็เลี้ยงแบบนี้บ่มีคำว่าขาดทุนตัวนี้เป็นลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ผสม ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตนะครับเนาะ
แม่นครับ4 เดือนครับตัวนี้
ผสมช็อกโกแลตไว้4 เดือน
แม่นครับ
แม่สาวท้องแรกว่าตัวนี้
สาวท้องแรกครับ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกเพราะมันมีห้อยบักนะพี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกเป็นลูกกระทบฮินดูบาซินคลิปหูดำเครื่องเพชรดำเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ราคาครับ
ตัวนี้ก็26,000 บาทที่กันครับ
26,000 บาทนะครับเนาะ
ครับ
ช่วงนี้จะเล็งนิดนึงเพราะว่ามันง้ออ่านช่วงนี้มันหลายแต่ต่อไป
ครับ
ค่อยๆเบิ่งละเอียดนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะวันนี้เบิ่งตัวต่อไปตัวนี้เป็นง้อโค้งสั่งไง
แม่นครับอันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
เป็นแม่ลูกนะครับ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
แม่ทองว่างมาครับพี่นะครับ
แม่นครับ
เอาพี่นะครับตัวนี้แม่สูง145บวกเราจุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีเนาะ
ครับ
คลิปหูดำพี่น้องครับแล้วก็เครื่องเพศดำนะครับพี่น้องครับแล้วก็ลูกเขาก็เป็นสีแดงนะครับเนาะคือออกโบอยู่พี่น้องครับแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะขาดน้ำเลี้ยงเพราะมันเป็นช่วงหนาแล้งครับบ่มีหยากินมันอาจจะจ้อยหน่อยนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงัวที่โค้งสร้างไง
ครับ ครับ
งัวงามพวกงัวอ้วนนะครับมันว่าครับ เอาแม่ลูกคุณนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
32,000 บาทครับ
32,000 บาท
ครับ
ขาซ้ำถือตัวละ16,000 บาทนะครับนี่
แม่นครับ
พี่น้องครับเบิ้งงัวตัวละ16,000พี่น้องครับนี่ตัวของแง่ครับตัวนี้นะครับ32,000 บาทนี่คือราคาของซื้อ
ครับ อันนี้แยกได้เลยครับนี่
แยกได้พร้อม
แม่นครับ
ราคาซื้อขายราคาหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับ ราคาถือครับพี่น้องครับมาเบิ้งตัวต่อไปนะครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับ
ครับ
เอานะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่ สูงครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้สูง145อยู่ครับ
สูงกว่า45เนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับตัวนี้สูงประมาณ145ครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับ
แม่ท้องว่าง
แม่นครับ
แม่นี่ไม่ได้ลูกตัวของตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูก สองตัวครับ
ได้ลูกเราสองตัวนะครับเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
แม่นครับ
แต่ว่าอ้วนดีนะครับเนาะ
แม่นครับอ้วนดีครับลูกก็อ้วนครับ
นะครับ ลูกอ้วนดีนะครับเนื้อหนังกระแตกมาแล้วเนาะครับเนาะราคาแม่ลูกลูกตัวแม่นี่ครับ
29,000 บาทครับ
ฮะ29,000 บาท
ครับ
พี่น้องครับตัวไงดิปกติต้องห้องมาตั้งว่า30,000กว่าแต่วันนี้ห้องไว้29,000 บาทเนาะ
29,000 บาทครับ
ในขายไอ้ตัวนี้
ไป
ราคาถือครับพี่น้องครับว่าไงมันถือทุกตัวที่ผมวางไหนนะครับมันถือทุกตัวนะครับ มันนี่ไปเบิ้งตัวต่อไปพี่น้องครับบัดที่นี่
ตัวต่อไปก็
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวผู้ครับตัวนี้
พี่น้องครับต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แต่ว่าแม่นี่ ผสมครับว่าตัวนี้ครับ แม่ลูกคู่นี้ผสมไปเนาะครับ
นี่เพิ่งผสมครับผสมแล้วแมนครับ
พึ่ง ผสมก็ตัวใดไปเนาะครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ผสมครบตัวครับ
โค้มโตมาเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าไม่ได้ประกันท้อง
แมนครับ
พี่น้องครับเป็นแม่ลูก
เอาไปรุ่นได้ครับ
ลูกตัวผู้แม่ผสมแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็ถือว่าลูกเขาอายุวัน6-7 เดือนนะครับตัวนี้เนาะครับ
แมนครับ6-7 เดือน
ครับพร้อมขุนต่อแล้วครับ แม่ลูกลูกตัวผู้อยู่ราคาเท่าไหร่ครับ
18,000 บาทครับ
เอาไหมราคา
18,000 บาทครับ
18,000 บาท
ครับ
ตายพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้18,000 บาท
ครับ
ตายพี่น้องคณะซื้อสี่ขาดทุนกับเสาเลี้ยงวัวเด้อ นะครับเพราะยังตีราคาถือคักขึ้นนะครับ อันนี้คือราคาของซื้อเด้อ
ครับแมนครับ
เอานะครับก็ถือว่าราคาเป็นราคาสุดคุ้มหมดแล้วกันพี่น้องครับ เป็นราคาถือนะครับ อ่ะมาเบิ่งตัวต่อไป ตัวนี้เป็นงัวใส่สูงเนาะ145 150ครับผมนะครับตัวนี้
แมน 150 ครับ
ผสมตัวเลยนะครับว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ผสมตัวบามันแดงครับ
ผสมตัวบามันแดงครับเนาะ
ครับ
ผสมเป็นแม่ลูกที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับ
แม่ทองเนาะครับเนาะ
ครับ
ผสมจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ผสม4 เดือนครับ
ผสมที่อันนี้เป็นแม่สาวหน่อยเท่าบนครับเนาะ
แมนครับ
อายุ1 ปี
แมนครับ
ราคาครับ
ราคา 20,000 บาทครับ
20,000 บาทครับผมโอ้งามครับพี่นะครับปะไปตัวต่อไปที่นี่ครับ
ครับตัวต่อไปเป็นแม่ลูกเลยนะครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวต่อไปเป็นแม่ลูกครับพี่น้องครับเป็น แม่คำคูณเนาะ
แมนครับ
ครับเป็นแม่คำคูณครับพี่น้องครับ
เอาอะไร
นะครับมื้อนี้นะครับบอกเลยว่าตั้งแต่บูซ่าของบีโฮเสงมานี่ขายของดีดีครับโทรศัพท์เขามาซ้อนสองสายผมว่านะครับ
<laughs>
เอานะตัวนี้ต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นแม่ไส้160 บวกครับพี่น้องครับตัวนี้ลูกเขาลูกตัวอะไรครับอีกรอบหนึ่งครับ
ให้มันพวงใส่แดด ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นลูกกันผสมหลอดแล้วครับน่าจะ
อ่ะจำบ่ได้เนาะเพราะมันหลายตัวบอกทุกมือนะครับแต่ว่าตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องแม่ส่งลูกครับ
แม่นครับ <laughs> ครับ
แต่ว่าแม่เขาจอยหน่อยหนึ่งแต่ว่าลูกเขานี่เก่งครับนะครับเนาะ
ไปอะไรลูก
ตัวนี้นะครับหันห้าเอาให้ขายให้ได้รอบนี้เลยครับเด้อ
ครับ
แม่ลูกคุณนี้เอาครับมือนี้ราคา
49,000 บาทครับ
49,000 บาทนะครับเนาะ
ครับ
ยังเอาเป็นราคาเก่าอยู่นะครับเพราะว่ายังเพราะว่าแม่นี่มันยังสดๆอยู่แต่ว่ามันหังบ่อ้วนซื่อแต่ว่าลูกเขาก็ถือว่าสมบูรณ์ดีพี่นะครับตัวนี้ครับแม่ลูกลูกตัวแม่49,000
แม่นครับ
บาทครับ ไปะวันนี้มาเบิ่งตัวต่อไปตัวไหนดีเนาะครับที่นี่ อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปครับมื้อนี้นะครับมันก็จะ นั่นแน่เพราะว่างัว50ตัวนะครับก็ต้องขอโทษอะไรมันอาจจะคุกคักแน่น้อยนึง นะครับแต่ว่าเขาก็สีฟ้าวแน่น้อยนึงเพราะว่ามันหลายตัว พี่น้องที่เบิ่งว่าจบคลิปพี่น้องครับเพราะว่ายังมันหลายโพพี่น้องก็เบิ่งว่าจบแต่ว่าบอกเลยว่าราคาถูกถ่ายคลิปเนาะ
แม่นครับ
อ้าวตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกโต
ลูกตัวเมียครับ
แต่ว่าลูกของผู้อ้วนนะครับตัวนี้ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
<laughs> แม่นครับ ครับน้ำนมดีครับ
ลูก หลังแตกนะครับตัวนี้เนาะเห็นปะครับ
แม่นครับ
แม่นี่สูง155ฮอตตัวนี้
ครับ150บวกแล้วครับ
150บวกนะเนาะแต่ว่าลูกเขานี่ก็ถือว่าตัวใหญ่พี่น้องครับแล้วก็เนื้อหนังมากพี่ฟังเห็นว่ากล้ามเนื้อมากเลยไหมตัวนี้ไหมครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่แม่ลูกคุณนี่
31,000 บาทครับ
31,000 บาทเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับ31,000
ครับ
บาทปะไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
ครับ
ราคาเนี่ยราคาเบาๆเลยนะผมว่าเนาะ ค่าแรงก็ถือทุกอย่างถือหมดจะเป็นงัวครับพี่น้องครับ งัวก็ถือนะครับ ป้าพี่น้องครับหลายที่ผมหันผมท้ายในเครื่องนี่ผมอยากใส่กล้องพี่น้องมังกรผมนะอันนี้คือประมาณ50กว่าตัวพี่น้องครับถ้าในไทยแล้วอยู่พี่น้องครับเจนเย็นเด้อราคาถือถ่ายคลิปกับมี่นะครับ อ้าวตัวต่อไปอันนี้เป็นงัวครับตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นงัวท้องครับ
งัวทองเนาะโบดเข้มพี่น้องครับเป็นทองแรกครับตัวนี้
แม่นครับ ตัวนี้ท้องที่สองครับ
ทองที่สองเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นงัว ทองสองนะครับก็คือ เป็นงัวโบดเข้มเนาะคลิปหูดำแข้งขาดำเครื่องเพชรดำเนาะ
ครับ
ผสมตัวใดครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมอเมริกา779ครับ
คือว่าไงว่าเป็นพันธุกรรมที่ดีนะผสมให้กับที่เก่าไว้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ผสมไว้เดือนครับตัวนี้
ตัวนี้6 เดือนครับ
ผสมไว้6 เดือนราคาครับ
ครับ 32,000 บาทครับ
32,000 บาทเนาะตัวนี้ไม่เป็นง้อโบดเราให้ลูกแดงเราเส้นนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่างเขากล้ามเนื้อดีแล้วก็โบดเข้มคลิปหูดำเครื่องเพชรดำครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ครับ
นะครับไปเบื้องตัวต่อไปที่นี่ครับ
ตัวต่อไปนี่สิเป็น3ตัวขั้วเดียวกันนะครับนี่
เป็นชุดแม่3ตัวเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
แล้วก็ลูกตัวแม่อีก
แม่นครับ
อันนี้ลูกตัวแรกครับตัวนี้
แม่นครับ
อันนี้ลูกตัวแรกลูกตัวอะไรครับตัวนี้หูป่ะครับ
ตัวนั้นเป็นโล KF31 ครับตัวพี่สาว
ตัวนี้ลูก KF31 เราตัวหน่อยได้ครับ
ตัวน้อยเป็นโล KF68 ครับ
ตัวลอย KF68 เนาะ
แมนครับ
พี่น้องครับตัวใหญ่นี่เป็นลูก KF31
ครับ
ตัวน้อยเป็นลูก KF68 นะครับก็คือว่าไงเป็นครัวเลยเนาะ
ครับ แมนครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ท้องว่าง
แม่เป็นสัตว์แล้วครับเอาไปผสมได้เลยครับบ่ทันได้ผสม
คือว่าไงแม่ผสมแม่เป็นสัตว์แล้ว
แมนครับ
คือว่าให้ลูกปีละตัวเนาะตรงสี่เนาะ
แมนครับ
เอาแม่ลูกลูกตัวแม่ อันนี้ KF31 KF68 ราคาเลยครับของชุดนี้
ชุดนี้59,000ครับ
59,000ว้าวคือแพงทหารสามารถบ่ถึงหัวตัวละ20,000
แมนครับ ครับเป็นแยกกันกับเป็นแม่ลูกนี่ก็สิเป็น39,000นะครับตัวสาวลูกตัวพีนั่นก็สิเป็น20,000ครับ
อ๋อตัวสาวนี่ห้องไว้
แม่นครับ
20,000ตัวแม่ลูกนี่คือ39,000 แยกได้
แม่นครับเพราะว่าขันเขาบอกก็สิมันจะราคาดูดนะครับขันห้องรวมมันคือจังสิแพงแต่ว่าขันห้องเป็นตัวมันจังถูกนะครับ
แต่ว่า แมนครับ
<laughs>
แสดงว่าราคานี่คือแยกได้
แยกได้ครับ
ไปวันนี้มึงตัวต่อไปพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวสายหูเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นสายหูครับพี่น้องก็เป็นงัว สูงแพงว่าตัวนี้ครับพร้อมสูง
ตัวนี้สูง155บวกอยู่แล้วครับ
ทองวางก็สมแล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ท้องว่างครับเอาไปผสมได้เลยครับขึ้นรอบนึงแล้วครับ
พี่น้อง พี่น้องครับว่าตัวนี้ครับเป็นงัวทองว่างนะครับพี่น้องครับพร้อมผสมเนาะ
ครับ ครับ
สูง155บวกเนาะ
แม่นครับ
ราคาครับตรงนี้
ตัวนี้ราคา 35,000 บาทครับ
35,000 บาทเนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวทองว่างครับ35,000 บาทครับพี่น้องครับอ่ะไปเบิ้งตัวต่อไปที่นี่ครับพี่น้องครับก็ถือว่ามีหลายตัวที่พี่น้องอยู่นี่นะครับถ่ายเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องครับเพราะว่า
ตัวต่อไปสายหูนะครับ
สายหูเนาะ
ตัวนี้ก็ได้เงี้ยสิตัวนั้นไม่ต้องกิน
อ่ะเอาตัวค่อยๆเอาทีละตัวพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สูง155บวกอยู่แล้วครับ
155บวกเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับผมว่าตัวนี้สูง155บวก ผสมตัวได้ไหมนะครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ผสมดวงตะวันครับ
ผสมดวงตะวันเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
อ่ะพี่น้องครับผมว่าผสมดวงตะวันพี่น้องครับผสมนั่นเลยครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ท้อง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนเนาะ
5 เดือน
พี่น้องครับผมว่าผสมเราท้องละ5 เดือนเนาะราคาครับมือนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 45,000 บาทครับ
45,000 บาทเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะพี่น้องครับมันเป็นงัวโค้งสั่งใส่ยักษ์นะครับเนาะ
แม่นครับ
ผสมดวงตะวันดวงตะวันหาล้านพี่น้องครับตัวนี้ครับ
ครับ
ประกันทองนะครับพี่น้องครับ
รับประกันทองครับแต่ว่ามีตำหนินมติงอยู่นะครับ
ตรงนี้น้ำติงนิดนึงนะครับเนาะ
น้องขแมนครับ
อ่ะโอเคปะตัวต่อไป
ตัวต่อไปนี่ก็เป็น คอกเดียวกันด้วยกันครับตัวนี้
ข้อเดียวกันนะครับเป็นแม่ลูกนะครับ
เนี่ย บัวครับเป็นคอกกับตัวนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นทองครับตัวนี้ท้อง7
อ๋อกับตัว
เดือน
แม่ท้อง7 เดือนมาน้ำกันแต่คอนั้นนะครับตัวนี้
แม่นครับ
พี่น้องครับงัวตัวนี้เป็น งัวหูเนาะโค้งสางไงนะครับตัวนี้สูง155บวกพอ 60 พอมาตัวนี้
นี่สิถึงขวงขวง
คือว่าไงนี่เป็นงัวโค้งสางยักษ์พี่น้องครับเป็นงัวตัวใหญ่
แม่นครับ
ท้องหาเดือนนะครับเป็นว่า
เมียนครับ
กับตัวอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้กับดวงตะวันเนื้อนครับ
ดวงตะวันเหมือนกันเนาะ
เมียนครับ
เอาเป็นงัวใส่ไงผสมดวงตะวันไปพี่น้องครับแล้วก็ท้องหาเดือนมีนมติงนะครับเนาะ
ครับ
นิดนึงนะครับ
เมียนครับ
ราคาครับมื้อนี้
ตัวนี้48,000 บาทครับ
48,000 บาทเนาะ
ครับ
กะโตเป็นงัวใส่ยักษ์นะครับเนาะแล้วก็ผสมเป็นงัวหูทั้งสองทางแล้วก็ผสมดวงตะวันในพร้อมนะครับเนาะ
ครับแม่นครับไป
ไป ตัวนี้เป็นตัวต่อไปตัวนี้ครับ
ตัวต่อไปเป็นสาวน้อยนะครับ
เป็นสาวน้อยเนาะสาวน้อยลำปีนะครับที่ว่ามันหายแล้วพี่น้องครับแต่ว่าฟังสือว่ามีร่องรอยอย่างน้อยนึงนะครับ
เมียนครับ เมียนครับ เมียนครับหัวโล้นธรรมชาตินะครับตัวนี้
ตัวนี้ หล่นธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้สาวน้อยลำปีหล่นธรรมชาติครับพี่น้องครับอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้ประมาณ
อายุประมาณ10 เดือนครับ
ราคาครับมื้อนี้
ราคา18,000 บาทครับ
18,000 บาทเนาะเป็นลำปีไม่มีผลต่อระบบสืบพันธุ์เนาะสามารถให้ลูกได้ปกตินะครับ18,000
ครับ ครับ
บาทครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะไปเบื้องตัวต่อไปครับที่นี่
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับ
เป็นแม่ลูกเนาะ
ลูกหนาๆย่นๆ
ครับตัวนี้แต่ว่าหนาหนังหนาของน้องลูกของนี้ครับมันบ่
ครับ
แม่นี่ผสมไปครับแม่เขานี่
ยังบักครับยังพันผสมครับ
แม่ให้ได้ผสมเนาะพี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่ทองว่างเนาะตัวนี้ไม่ได้ลูกตัวของว่าตัวนี้
แม่นครับ ครับ ลูกตัวที่สองนี่แหละครับ
ตัวที่สองนะครับเนาะพี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแล้วก็ลูกตัวที่สองครับตัวนี้แต่ว่าลูกเขานี่กระดูกโครงสร้างง่ายครับเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เนื้อหนังกระหนานะครับเนาะ
ครับ
แม่ลูกคู่นี้ราคาได้ครับนี่
37,000 บาทครับ
37,000 บาท
แม่นครับ
พี่น้องครับเดี๋ยวผมห่วงนะมันโตไงว่าไงลูกมันสมส่วนสมราคาเงินครับ 37,000 บาทนะครับแม่ก็150บวกนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ไป เบื้องตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปนี่ตัวสุดท้ายนะครับนี่จะเป็นแม่ลูกครับ
สุดท้ายแล้วครับประเทศนี้
แม่นครับสุดท้ายแล้วครับ
เอ้าตัวนี้สุดท้ายแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้แหละ
อ๋อตัวนี้ป่ะครับ
ครับนี่แหละครับลูกมัน
โอ
เป็นสาว้ดาวข้างคอกคือกันครับนี่
อ๋อดาวข้างคอกเนาะ
<laughs>
แต่ว่าลูกสีเจ็บเขานะครับเนาะ
แม่นครับ
ลูกอ้วนครับพี่นะครับตัวนี้แม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
นำนี่ลูกเขาก็ถือว่าลูกตัวครับตัวนี้ครับ
อันนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตเนาะจำได้ว่าตะกี้อ้วนอ้วนเนาะ
แม่นครับพอดี มันลงตัวน้อยนะครับมันกินข้าวโพดมันก็เลยเป็น ถ่ายเหลวน้อยหนึ่งครับ
ครับ
แม่มัน
มันนี่กินกับโพดหลายโพดเนาะ
แม่ <laughs>
มันโพดอาหารบอกไงซะ
ครับ
มันนี่มันได้ทายเหลวนะครับเนาะ
ครับแม่นครับเดี๋ยวนี้กำลังปรับ
แม่นี่ลูกตัวแรกนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกสีแดงเข้มครับตัวนี้นะครับ
ให้กินฟางอยู่ครับ
เอามือนี้นะครับเป็นโจพิเศษสำหรับพี่น้อง FC พันเลยเอาราคานะครับมือนี้
37,000 บาทครับแม่ลูก
37,000 บาท
แม่นครับเอาตะทุนครับ
ลดให้จากคลิปเก่า2,000 บาทนะครับเนาะ
แม่นครับ
ตะกี้ของไว้39,000นี่ มันห่อนครับนะครับเนาะมันปะครับโทรศัพท์ดับ3รอบแล้วพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เอาวันนี้นะมือนี้ผู้ใดสนใจในงัวเฮานี่มีประกันอย่างไรครับมือนี้
ก็มีรับประกันทองรับประกันตำหนิสากลทั่วไปแล้วครับรับประกันให้15
ครับ
มื้อครับ
ครับถามผู้ใด
แล้วก็ ส่งฟรี100 กิโลเมตรครับ
ส่งฟรีละกิโลเมตรเนาะ
ครับ
ผมบอกได้ว่าอยู่นี่ราคาถูกสุดในประเทศไทย บอกได้ป่ะครับบอกได้เนาะ
<laughs> ครับ ครับแม่นครับ
ถ้าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อช่องทางไหนเนี่ยครับ
ทาง Facebook ก็อิสระเงินจันทร์ครับแล้วก็ทาง เบอร์โทรก็0857665054 ครับ ID ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ